ตูด้านหลังบ้านนะคะ
ครับครับ อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจไปทางด้านหลังแล้ว แล้วก็มีการถือไม้ไปหลังบ้านนะคะ คาดว่า หลังบ้านอาจจะมีคนเปิดรับแล้วหรือเปล่า
ครับครับ
ซึ่งในการเรียกลุงพลเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาสักพักแล้ว อันนี้คุณตานะคะ คุณตาก็คือพ่อของป้าแตนหรือว่าพ่อของแม่น้องชมพู่นั่นเองค่ะ เหมือนจะพาคุณตาอ้อมไปด้านหลังบ้านเหมือนกัน คือตอนนี้จากที่เจ้าที่ตำรวจพยายามเรียกหาคนในบ้านให้เปิดเนี่ย ถ้าหากว่าไม่เปิดอาจจะต้องมีการหาช่องทาง แล้วก็เข้าไปนะมีความเคลื่อนไหวในบ้านแล้วค่ะ
ตอนนี้เหมือน มีการเปิดบ้านแล้วนะคะ
ตอนนี้มีคนเปิดบ้านลุงพลแล้วนะคะเป็นลูกชายของลุงพลเปิดประตูบ้านรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตอนนี้เปิดบ้านแล้วเปิดบ้านแล้วนะเป็นลูกชายลุงพลนะ เปิดบ้าน แล้วก็คุณตานะพ่อของป้าแตนนะมาเรียก
แล้วก็มีคุณตาค่ะ
นะคะก็เปิดบ้านแล้ว
มาร่วมอยู่เพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เนี่ยตอนนี้ตำรวจเปิดเข้าไปแล้วนะคะ เปิดม่านแล้วนะคะเรายังไม่เห็นตัวลุงพลนะคะแต่ว่ามีลูกชายเนี่ยมาเปิดบ้าน
ยังไม่เจอลุงพลและป้าแตนค่ะแต่ว่ามีลูกชายของลุงพลมาเปิดบ้านให้เจ้าที่ตำรวจ
ตอนเนี้ย คุณตา
แล้วก็
และผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจเนี่ยเข้าไปภายในบ้านแล้วนะคะ
มีเจ้าที่ตำรวจมีการเชิญคุณตากับผู้ใหญ่บ้านเข้าไปในบ้านของลุงพลนะคะ
คุณตาเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้ว
เข้าไปแล้ว คุณตากับผู้ใหญ่บ้านเข้าไปใน